สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิมาสรุป ฟันธงสามตัวของ หกอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมมาพิจารณาไปพร้อมๆกัน เป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งพี่น้องรู้ผลกันทันทีพี่น้องสำหรับแนวทาง หกสำนักหกอาจารย์พี่น้องนะครับ ถ้า มัก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ เพราะว่า มื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดี วันรับโศกรับทรัพย์ จาก หกอาจารย์พี่น้องนะครับ อย่างไรขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยกันแล้วกัน นะครับสำหรับคืนนี้กับลาวพัฒนา เดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนพี่น้อง ใส่วันที่กันก่อนเด้อ วันที่ วันที่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ จะได้แตกบ่พี่น้องสามตัวเนี่ย นะครับ วันที่สิบแปด ตรงนี้อาจารย์ได้อาจารย์หนึ่งแตกแน่นอนพี่น้อง วันที่สิบแปดกคนะครับชุดฟันธงหกอาจารย์ชุดสามตัว นะครับเป็นอาจารย์ได้สิไม่ดี อาจารย์ได้สิคมอาจารย์ได้สิแข็งแกร่งพี่น้อง แต่ละสูตรเอามาปะทะกัน นะครับ แต่ละสูตรแต่ละตำราเอามาปะทะกัน นะครับว่าไผสีแม่นยำ สูตรไผสีดีพี่น้อง นะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ชุด สามตัว นะครับชุดสามตัว นะครับ หกอาจารย์ ฟันธง หกอาจารย์ นะพี่น้อง นะครับ เพิ่นสิฟันให้ตัวใด อยู่กับพี่กับน้องเด้อ เอาไปพิจารณากัน นะครับพิจารณากันเลย นะครับ เดี๋ยวพี่น้องขีดเส้นใต้ ใส่เส้นสีก่อน ครับ พ่อใจดีว่ามีแตกแน่นอนสามตัวพี่น้องนะครับอันนี้คือ สรุปโค้งสุดท้ายเด้อ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ กับหกอาจารย์พี่น้อง หนึ่งพี่น้องเดี๋ยว นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หกอาจารย์พี่น้อง นะครับเดี๋ยว แต่ละคนแต่ละชุดแต่ละคู่แต่ละหางพี่น้องนะครับที่จัดให้พี่น้องตัวใด นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน นะครับ พ่อใจดี นะครับพ่อใจดี นะครับ เจ๊อ้อย อันนี้ชุดสามตัวได้พี่น้องคนละหนึ่งคู่คนละหนึ่งหาง นะครับ เจ๊อ้อย ปู่มงคล มงคล ปู่ทอง ปู่ สอน ปู่อุดร นะครับ เพิ่นจัดให้ตัวใดพี่น้องนะครับคนละหนึ่งคู่คนละหนึ่งหาง นะครับ เอามาต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ ฟันธง ฟันธงพี่น้อง นะครับฟันธง ทั้งหกอาจารย์คนละหนึ่งคู่ พี่น้องมักอาจารย์ใดก็ จัดได้พี่น้องเด้อ นะครับ นะครับ พ่อใจดีนะครับ จัด พ่อใจดีจัดให้หนึ่งคู่ นะครับ สอง เก้า ห้า นะครับ มาดูเจ๊อ้อยครับ เจ๊อ้อย หก แปด สี่ นะครับ ปู่มงคลพี่น้อง ปู่มงคล นะครับ ห้า หก แปด ปู่ทอง สี่ ห้า เก้า ปู่สอน แปด สี่ ห้า ปู่อุดร เก้า สอง แปด นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาของเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับ มักกะจัดขัดกระพานพี่น้องแนวทางมีเขามีรุดได้เด้อ สามตัวมีแตกพี่น้องนะครับ ชอบอาจารย์ได้เลือกเอา พี่น้อง ชอบอาจารย์ไหนเลือกเอาเด้อ แตกยังไงก็แตกสามตัวเมื่อแรกนี่พี่น้องแต่ละสำนักนี่ นะครับ วันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาชุดสามตัวหกอาจารย์ดังฟันธง หนึ่งพ่อใจดีฟันธงสองเก้าห้าสองเจ๊อ้อยฟันธงหกแปดสี่ สามปู่มงคลฟันธงห้าหกแปดปู่ทองฟันธงสี่ห้าเก้า ปู่สอนฟันธงแปดสี่ห้า ปู่อุดรฟันธงเก้าสองแปดพี่น้องแคปหน้าจอแล้วอะไรจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจกันหลายๆสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยลำด้วยสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ